กระบะ D-Max สี่ประตูเกียร์ธรรมดาค่ะ ปี สองพันยี่สิบ รถบ้านแท้ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คันนี้จอกล้องได้นะคะ ไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี ใช้งานดี บอกเลยว่าคุ้มจัดช่วงลงช่วงล่างอัปเกรดแล้วเรียบร้อยนะคะ ยางก็สวยแม็กก็ใหม่พร้อมใช้งานจ้า นี่ขนของได้ขนคนได้สบายใจค่ะ นี่เลยมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะจ๊ะ เป็นตัว แซด ดี ดี ไอ จ้ะ เดี๋ยวไปรู้ด้านในกันเลย เป็นไงคะ ด้านในสะอาดสะอ้านกว้างขวางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจ้ะนี่เลยได้จอมาด้วย เกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีด หนึ่งจุดเก้า นะคะ เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าจ้ะ ด้านหลังก็กว้างจึ้งนะคะ นั่งสบายแน่นอน ได้เบาะผ้ามีที่แขวนของให้ด้วยจ้ะ ใครที่สนใจหรืออยากได้คันนี้ไว้ใช้งานราคาค่าตัวไม่แรงนะจ๊ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนอยู่ เก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเอง สนใจทักหาหนูฝ้ายได้เลยนะ โปรไฟล์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือจะโทรมาก็ได้ค่ะ ศูนย์หกสี่หกสี่เก้าเก้าสองสี่เจ็ด ไม่มีเครดิตออกได้ ไม่มีสลิปออกได้ ไม่เคยเดินบัญชีออกได้นะจ๊ะ เจ้าของกิจการไม่มีเคออกได้หมดเลยค่ะ ที่แก้วอนงกระการรถบ้านมือสองโคราชจ้ะ แล้วก็มาพบกับหนูฝ้ายนะจ๊ะ